ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
ต่อค่ะทุกคนค่ะยังอยู่ที่เดิมนะคะยังอยู่ความรู้สึกน้องเขาคิดว่าเขาน่ารู้จะรู้สึกความเขาเรียกว่าอ้างว้างอ่ะ
เออเพราะผู้หญิงอยู่ยี่สิบเก้าเองตอนนั้นนะไปจีบผู้หญิงฝรั่งเศสยังเด็กอยู่เลย
อ้างว้าง อื
พี่คิดว่าเขาไป
ม
เขาเรียกอะไรบ้านเราถ้าภาษาเนี่ยนะไปปลดบลูเมอร์ของเขามานะ คิดว่า เพราะว่าผู้หญิงยังแบบหลงมากหลงเขาตามหาเขียนพี่ไปเจอเมลเขาตามหาเขียนแฟนพี่จนคือแฟนพี่ไปแล้วก็ทิ้งเขาเหมือนทิ้งเขาอย่างนั้นนะเหมือนเข้ากันไม่หรือรู้สึกว่าจับผิดหรือรู้สึกว่าเอ้ยกูทำผิดหรือเปล่าวะ
อืม
เริ่มแบบว่าพอตอนนั้นเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เราทะเลาะกันแล้วช่วงหนึ่งเรากลับมาดีกันอีก
อืม อื
พี่เคยลืมบอกไว้ว่าลืมข้ามไปต่อว่าพี่เคยหย่ากับแฟนคือเหมือนว่าแยกกันอยู่ห้าเดือนหรือว่าเราแยกลองทดลองแยกเออ
ม ลองทดลองก่อน
ห้าเดือนแล้วก็เขาก็ขาดพี่ไม่ได้กลับมาดีกันอีก พี่ก็เลยคิดว่านั่นแหละช่วงที่ห้าเดือนแล้วเขาไปหาผู้หญิงคนนั้นมา
อืม
แล้วพอเริ่มจับได้เพราะว่าผู้หญิงตามส่งเมลมาหาพี่มาหาผู้ชายแหมเรียกแฟนพี่ว่าเจ้าชายกับเจ้าหญิงเลยนะคะแบบคุยกันแบบโอ้โหหวานซึ้งมากแต่ไม่รู้เลยว่าตัวผู้หญิงไม่รู้หรอกว่าแฟนพี่เขาทิ้งไปตั้งนานแล้วคือแบบเขาไปหามาแล้วแบบทิ้งอ่ะ
อืม
คือไม่ได้ติดต่อกันเลยจนถึงทุกวันนี้พี่ยังบอกว่าเอ้าไม่กลับไปหาผู้หญิงฝรั่งเศสนั่นหรอเขาทำหน้างงแบบรู้ได้ไง เออพี่ถึงได้บอกว่า
อืม
สุดยอดแฟนพี่กับผู้หญิงคนนั้นแบบคุยกันนี่แบบโอ้ยเหมือนรักแรกอ่ะเออแต่อายุห่างกันตั้งเยอะเพราะว่าอายุน้อยกว่าพี่ตั้ง
เขาเข้าขากันมากใช่ แต่ถามจริงๆช่วง moment อย่างนั้นพี่กับแฟนตั้งแต่เริ่มต้นไม่มีใช่ไหมจีบกันในลักษณะนั้น
มี หวานยิ่งกว่าก็ถึงได้บอกไงว่าโอ้โหพี่ถึงได้ว่าเขาว่ารักเริ่มหลงผู้หญิงคนนี้เพราะว่าตอนเขามาจีบพี่หวานยิ่งกว่านี้อีกพี่ถึงบอกไงว่าก็ที่เล่าให้ฟังว่ามาแอบชอบพี่ตอนที่แปลจดหมายให้อะไรเริ่มชอบโอ้ยโบพี่ถึงบอกว่าสิบห้าปีผ่านมาแล้วมันโดนทำลายภายในหกปีที่ซื้อบ้านหลังนี้น่ะสุดยอดเลย
มีใช่ อื ม อืมอืม สุดนะเนี่ยสุดจริง
ไม่งั้นพี่จะรู้ได้ไงว่าเขาหลงผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าเราเห็นเขียนจดหมายหากันแบบอืมข้ามหูข้ามตาลืมไปเลยนะว่ามีเมียอยู่ข้างหลังในใจลืมแล้วจะไม่อยากจะว่านะอันนี้ผู้ขออนุญาตอีผู้หญิงฝรั่งเศสมาบอกแฟนพี่ว่า say hello ลูกเธอด้วยนะโอ้อีบ้าพี่อารมณ์ขึ้นเลยจะมายุ่งอะไรยุ่งกับผัวไม่มายุ่งกับลูกเองเออมันเขียนในจดหมายมาว่าเธอฝากความสวัสดีให้ลูกเธอด้วยนะโอ้โหจะมาเป็นแม่นะลูกเธอเลยเหรออายุน้อยกว่าพี่พี่ถึงบอกถึงได้บอกว่ามันหลงอีผู้หญิงมา
ๆ อืม
ไม่พี่ว่าผู้หญิงหลงหลงแฟนพี่มากกว่าเพราะผู้หญิงนี่แบบ เผลอไปเลยแบบเขาเรียกฝันไปเลยแหละเหมือนจะมาอยู่บ้านหลังนี้เหมือนว่าจะมาครอบครองเลยมีการมาฝากด้วยฝากสวัสดีลูกเธอด้วยนะเออฝากสวัสดีลูกฝากสวัสดีลูกเธอด้วยนะเหมือนพูดลูกเลี้ยงโอ้พี่น่าอ่านจดหมายถึงเป็นฝรั่งเศสแต่เราแปลได้เข้าใจป่ะนางแปลพี่เลยบอกโอ้โหมัน
โอ้โห imagine เลยเนาะ <laughs> cannot imagine เออ โอ้สุดยอดนะเนี่ยสุดยอดเลย
ไปกันถึงไหนนนนะ พี่ถึงหนึ่งว่าแฟนพี่ต้องไปเอาเขามาแล้วไม่งั้นผู้หญิงจะหลงขนาดนี้เหรอ
เอาประสบการณ์เนี้ยพี่พี่อยากจะต่อยอดให้เอ่อเพื่อนเพื่อนผู้หญิงไทย ยังไงบ้างอาจจะต่อ
คืออย่าหลงระเริงในตัวเองมากเกินไปอย่าลืมว่า ความเหงาความว้าเหวนะถ้ามีอะไรมาจุดหนึ่งที่เขามาจับเราได้เนี่ยเขาไปเลยนะอย่างแฟนพี่เนี่ย
อืม
พี่ไม่หลงตัวว่าพี่สวยพี่แค่มัวแต่งมงุ้งแต่เรื่องเงินว่าเออบ้านกำลังยุ่งวุ่นวายคือไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของเขาว่าเราเขาว่า
อืม เราก็คิดว่าจะปลดล็อกปลดหนี้อ่า
ใช่เราช่วยเขาแต่เขาคิดว่าเราอะไปทำอย่างอื่น
<coughs> อืม
คิดว่าเราไปได้เงินอื่นเผลอๆเขาคิดว่าพี่ไปนวดด้วยมั้ง
อืมส่วนใหญ่แล้วเอ่อผู้ชายเขาก็จะคิดว่าคนไทยไปอยู่คาเฟ่ก็ต้องมา
บ้าไปขนาดนั้นน่ะ เอาง่ายๆแล้วถ้าผู้หญิงไทยเข้าในไทยคาเฟ่ยิ่ง double คิดเลยไม่ต้องมาคิดว่าไปคาเฟ่ถ้าไปนั่งคาเฟ่ธรรมดาเราไปดื่มกับแฟนยังไม่เท่าไหร่นะ
อืม แค่ร้านอาหารก็ให้คิดแล้วไปพี่เอาบอกตรง
ถ้าไปร้านถ้าไปดื่มคาเฟ่คนเดียวยิ่งคายิ่งไทยคาเฟ่เสียชื่อเลยแล้วยิ่งคาเฟ่พี่ตุ่นเธอก็รู้อยู่ชื่อเสียงนี่แบบสุดยอดนะ
ๆอืมไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นน้องจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
พี่เลยบอกว่า
<laughs> น้องก็ได้ยินแต่ว่าน้องจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
พี่เจอมาด้วยตัวเองพี่เลยรู้เราพูดง่ายๆว่า เราจะต้องสนใจแฟนเรามากคุยกันดีที่สุด
อืม อืม
ถ้าคุยกันไม่ได้ก็พยายามหาทางออกแต่พี่ขอแนะนำว่าอย่าหย่าดีที่สุด
อืมอย่าตกลง
ถ้าเป็นอย่างลักษณะอย่างพี่เงี้ย
ตรงแผนนี้
เขาไม่ได้เสียนะพี่ก็ไม่ได้เสียเราก็ไม่ได้เสียแต่ว่าเราไม่คุยกันแค่นั้นเองปัญหามันมาเยอะกองจนแบบเหมือนกับว่าเป็นแม่น้ำเราข้ามฝั่งไปคนละฝั่งแล้วมันเราไปฝั่งซ้ายเขาไปฝั่งขวา
อืม แต่น้องน้องก็ต้องปี๊ดแตกนะเพราะว่าเขามีการส่งส่งเสียผู้หญิงด้วยแล้วอ่ะ
มันตอนหลังไง
ตอนหลัง
ตอนที่เราเริ่มหย่ากันแล้วตอนที่คิดว่าจะหย่าแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่หย่าแต่พี่ก็มีสิทธิ์ฟ้องส่งเสียอะไรแค่หกสิบยูโร
อ๋อ อืม อืม อ๋อเหรอ
โอ้ส่งมากกว่านี้พี่ก็ฟ้องเลยเอ๊ะพี่มีนะอยากจะดูไหม
เอาแค่นั้นเหรอ ไม่ไม่ไม่ดูไม่ดูขอบคุณ
<laughs> พี่ยังเก็บไว้เอาไว้เป็นหลักฐานไง
แค่แค่เล่าเนี่ยก็คือหูเนี่ยก็ผึ่งแล้ว
<laughs> คือจะเก็บไว้เป็นหลักฐานเกิดสมมุติว่ามันไม่หย่ากันดีๆมีการฟ้องพี่สามารถฟ้องเขาได้แต่คิดในใจว่า
ถ้าถ้าดูล่ะ อืม
ตอนที่ไปหาโนตาริสอะที่เขาจัดการเรื่องฟ้องให้บอกเลยว่าถ้าทะเลาะกันไปอย่าลืมนะลูกพี่ก็เลยตัดสินใจยอมเป็นฝ่ายยอมคนเดียว
อืม
พี่ถือว่าตอนนั้นไม่ถือว่าโง่นะอย่างคนที่ว่าคิดว่าเราเราเป็นคนสร้างปัญหาขึ้นมาตอนนั้นที่เราไปทำงานโดยไม่คิดความรู้สึกของแฟนเราก็จบด้วยตัวเอง
อืม อืม
แต่ก็มีความรู้สึกดีพี่มีความรู้สึกดีเพราะว่ายังไงบ้านก็ยังมีอยู่ถ้าไปขายบ้านด้วยกันนะไม่โอ้มันมีอีกหลายเรื่องมันไม่เรื่องแค่นั้นเราต้องคิดถึงลูก
ลูกก็ยังอยู่นั่นอยู่อืม
ใช่แล้วบ้านเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดแฟนพี่เป็นอะไรไปก็จะเป็นของลูกพี่สามารถกลับอยู่บ้านหลังนั้นได้เมื่อไหร่ก็ได้นะถ้าแฟนพี่ตายไปแล้วนะพูดถึงนะเพราะว่าลูกสามารถเอาพี่ไปอยู่ได้เข้าใจไหม
อืม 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 อืม
พี่ถึงคิดว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรนอกจากเขาจะแต่งงานใหม่
ก็พูดตรงๆเลยว่าพี่ก็เป็นคนที่ควบคุมมรดกให้ลูกก็อย่างนี้อ่า
ใช่พี่ถึงได้ว่าตอนนั้นน่ะ
ถ้าลูกยังไม่ถึงอายุยี่สิบปีบริบูรณ์ที
ถึงจะถึงมันสามารถเอามาบอกว่าแม่จะเอาแม่ไปอยู่บ้านหลังนี้ได้ไม่เกี่ยวกัน
ถ้าบอกอย่างนั้นได้
ใช่เออ
อืม
แล้วถ้าแฟนพี่เป็นแล้วเป็นอะไรไปก็ไม่เป็นไรเพราะบ้านมันขายไม่ได้อยู่แล้วไม่มีใครซื้อ
บ้านต้องเอ่อ
นอกจากทุบทิ้งนอกจากคนรวยๆจริงเขาจะมาซื้อ
ไม่ renovate ใหม่ไหมพี่ renovate
เล่นลงไป พี่ว่าพี่ถึงบอกไงคนรวยๆเขามาซื้อเขาจะเอา
เออ
ถ้าคนอื่นจนมาซื้ออย่าเลย
คนรวย
จม
คนรวยตอนเนี้ยก็ไปบุกเบิกอยู่นู่นนะพี่ฮอลโลกนู่นนะ
ใช่พี่ว่ามันไม่มีแล้วล่ะช่วงนี้เก็บไว้พี่ถึงได้บอกว่าอย่างน้อยก็ยังมีบ้านให้ลูกอยู่จบ
วัน อืม
แค่นั้นนะ
มันเขาลงประชาทัณฑ์กันอยู่นู่นนะอยู่
ใช่
<laughs> อยู่สองพื้นที่นู่นแหละเออทุกคนนี่ก็คือข้อคิดอีกหนึ่งอย่างนะคะของเอ่อผู้หญิงไทยนะคะที่มีเอ่อการแต่งงานเกิดขึ้นแล้วก็มีครอบครัวเรียบร้อยแล้วคือเรื่องกระจุกกระจิกนะคะของผู้ชายหรือของผู้หญิงนะคะบอกตรงถ้าเขาสะกิดอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเนาะเราต้องรีบเลยนะ
สำคัญ อือหือ
รีบ ฉุดคิดทันทีเลยว่าแฟนเราคิดยังไงหรือว่าเขาทำปฏิกิริยาอะไรยังไงออกมาให้เราเห็นบ้างนะคะ
เราต้องสำคัญสิ่งนี้แล้วก็
อืม สังเกตดีๆนะคะอย่าเป็นเด็ดขาดอย่าปล่อยละเลยนะคะถ้าปล่อยละเลยแม้แต่จุดเดียวนะคือจุดบอดของคุณ
ใช่ พี่บอกตรงๆพี่ตอนนี้เสียดายที่หย่านะเพราะว่าสงสารลูกนะตอนนั้นนะ มีปัญหาอีกลูกพี่ก็มีปัญหานะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะมีปัญหาตอนนั้นตอนหย่าเนี่ยคนโตเก้าขวบ คนเล็กเออคนโตสิบขวบคนเล็กจะประมาณหกระหว่างหกถึงเจ็ดได้
อืม
เป็นช่วงที่แบบลำลำบากยากเย็นสำหรับใครคิดว่าเด็กๆไม่สนใจเด็กสนใจนะ
อืม
คนโตเนี่ยร้องไห้ตั้งสามเดือนเนี่ย เขาเหงาเขาปิดไว้คนโตนะเขาปิดเขาไม่ได้ปิดพี่เขาร้องให้พี่รู้เลยว่าพี่ไม่ทำแต่คนเล็กเนี่ยเขาจะร่าเริง
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเขาจะร่าเริงแต่ว่า เขาบอกโอ๊ยมีบ้านสองบ้านแต่ไม่ใช่เขาปิดของเขา
อืม
เขาไปทำความสุขให้ปิดความทุกข์ของตัวเองเขาเพิ่งจะมามีปัญหาตอนสองปีหลังเนี่ย
อืม อ๋อมาเปิดทีหลังเลยเนี่ย
ใช่พี่ถึงว่าเป็นอะไรเขาเริ่มแบบทำตัวแบบพี่บอกงงเขาก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ดีนะที่พ่อแม่หย่ากันพี่ถึงได้บอกว่า
<coughs> อื ม อุ๊ย
อย่าเป็นสิ่งที่คิดต้องคิดให้ดี ของพี่เนี่ยมันคิดไม่ดีไม่ได้
อ่าเนี่ยคือกรณีที่คือมีลูกด้วยกันแล้วเนี่ยคือจุดสำคัญด้วย
ถึงไม่มีลูกพี่ก็ว่าสำคัญ
มันสำคัญอยู่แล้วพี่ตัวนี้มันสำคัญ
อย่าอย่าพี่เป็นคนที่ถือว่า ผู้หญิงนะต้องมีผัวคนเดียวถ้าพูดแบบนี้ถูกไหม
ใช่อะที่จริงมันก็ต้องอย่างนั้นแหละพี่
ดีที่สุด ดีที่สุดนะคนเดียวแต่ถ้ามันเหลือเกินนะได้แต่ถ้าถึงยังไงการหย่ามันเป็นไม่ไม่ไม่ได้ตีตาไว้ตัวเองแต่มีความรู้สึกพี่มีความรู้สึกว่าเราหย่ามานะมีความรู้สึกว่าทำไมเราไม่สู้
<coughs> อืม
เดี๋ยวมาคิดตอนหลังเหมือนพี่พี่เนี่ยคิด
เฮ้ยอย่าลืมนะพี่ตั๊กน้องแต่งที่เมืองไทยมันขึ้นมาเป็นนางแล้วนะมันไม่ใช่นางสาวนะพี่
ใช่ถ้าเราหย่าไปมันก็ไม่ได้เป็นนางสาวนะคะมันก็เป็นนางเหมือนเดิมไปแล้วเพราะเราแต่งงานแล้ว
ใช
ยิ่งบ้านเรายิ่งเป็นแบบความว่าเหมือนแม่ไม้ต่างหากนี่แม่ไม้ในผัวตายนะพูดถึงความว่าเข้าใจป่ะ
่ อืม อืมอืมอืม
บ้านเราเป็นตีตาขึ้นมาพี่ถึงบอกว่าไม่มันไม่จำเป็น
มันมีตราประทับ
ใช่ มันไม่หมายความว่าเราต้องเป็นต้องมีสองผัวหรือมีผัวคนเดียวแต่หมายความว่า
อืม คิดดูว่าน้องยี่สิบใช่ไหมยี่สิบห้าปุ๊บน้องไปเปลี่ยนบัตรประชาชนที่เมืองไทยเขาบอกว่านางทุกคนเรียกมองเบิงซ้ายแล้ว
เออใช่
มองมองซ้ายมองขวานางนางปุ๊บเนี่ยไอเราก็เอออยู่นี่มีกูนางคนเดียวหรือวะ
ถึงไหมเมืองไทยน่ะบางคน
ย่า อ่าป้าคนหนึ่งนะอายุประมาณจะเจ็ดสิบแล้วนะป้าคนหนึ่งประมาณจะเจ็ดสิบแล้วล่ะ เขายังเป็นนางสาวอยู่ <laughs> ไอเราอายไม่อายสิอายมากเลย
อืมมันไม่เกี่ยวหรอกมุ้ยมันมันแบบว่า
ในความรู้สึกไม่ใช่ในความรู้สึกไง
บางคนเขาเจอคนที่ถูกบางคน ยังไม่เห็นแล้วบ้านเราเนี่ยดาราบางคนยังไม่แต่งงานเลย ถ้าเขาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยเหมือนฝรั่งแล้วไงอย่าง
ก็เข้าใจ อืม อืม
อย่าง หนุ่มกรรชัยกับเมย์เฟื่องลมเห็นไหมถ้าไม่มีลูกเขาไม่แต่งสอนรามเห็นไหมแต่งแล้วก็หย่าเห็นไหมพี่ถึงบอกว่า
เขามีประเด็นที่คือเขาคุยกันลงตัวไง
ดูแอนทองประสมเด็กี่ปีแล้วยังไม่แต่งเลยเห็นไหมพี่ถึงบอกว่ามันไม่จำเป็น
อืม ไอ้ตัวนี้เราอย่าไปพูดถึงเขา <laughs> เขาไม่เปิด
ไม่แค่แนะนำเฉยๆว่าบางคนน่ะเขาคิดดีแล้วพี่ถึงบอกว่าถ้าไม่แน่จริงก็อย่าแต่ง
เออ เออ นี่คือการรอบคอบในการที่จะมาเป็น
ใช่ทุกอย่าง
เอ่อในการที่จะครองคู่กันให้ได้นานแล้วทีนี้หาข้อผิดพลาดได้น้อยลง
หรือไม่ตอนพี่ไปเซ็นแต่งงานพี่รู้สึกดีใจดีใจตอนไปเซ็นหย่าเนี่ยก็ดีใจนะแต่เสียใจที่ว่าทำไมเราถึงเป็นจุดนี้ได้
อืม
เวลาจะลงเซ็น
จุดจบของเราเป็นอย่างนี้เหรอทำนองนี้ใช่ไหม
พี่ไม่คิดว่าจะต้องมีไม่ได้หมายความว่าจะมีสามีคนแต่หมายความว่าทำไมเราถึงเลิกคือมันไม่ได้แล้วว่าแฟนพี่เขาไม่เอาแล้วตอนนั้นพี่พี่ไม่สามารถจะยืดยื้อเขาได้แล้วเขาตัดจริงๆเขาไม่ยอม
question question นั้นมามันหนักไหมพี่
นะตอนนี้พี่จะเซ็นนะพี่นักหนักคิดมากแต่ในใจก็คิดอยู่แล้วว่ามันไปไม่ได้แล้วเขาไม่ยอมเราเราจะทำไงถาเราไม่ยอมหย่าเขาก็จะฟ้องหย่าเราก็มีปัญหากันอีก
อืม อื้ม
พี่ถึงบอกว่ามันต้องไปคือพี่ไม่มีหนทางแล้วไง
เด็กเด็กก็มา
มันช้าไปแล้ว
ผัวก็เอาโอ้ยเอาตาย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 
มันช้าไปแล้วไงมันช้าที่จะทำได้แต่ว่าทุกวันนี้ก็มีความสุขไง
อืม อืม
แต่ถ้ากลับไปถึงวันนั้นได้ วันที่เราจะ เริ่มไปคาเฟ่นะถ้าคิดถึงวันนั้นนะย้อนกลับไปแล้วพี่จะทำวันนั้นให้ดีที่สุด
อืม
มันอาจจะไม่เป็นแบบนี้
อ่า
ถึงว่าอยากจะแนะนำว่า
ฟังไว้ให้ดีๆนะคะทุกคน
อย่าให้มี moment อย่างพี่ที่คิดว่าต้องกลับไปวันนั้นให้ได้มันไปไม่ได้แล้ว ผ่านมาแล้วมันผ่าน
นี่คือสิ่งที่มันเขาเรียกว่ามันเป็นอุทาหรณ์สอนใจที่ คือมันจะบอกว่าร้าวฉานแล้วก็ไม่มีการที่แบบว่าง้อคืนได้เลย
ไม่ได้
มันไม่มีคำว่า เออไม่มีมองเดี๋ยวหลังอ่ะฮะ
เหมือนแก้วแตกเข้าใจไหม แก้วแตกมัน
มันร้าวร้าวแล้วมันเพลงเลยอ่ะ
มันไม่เป็นชิ้นเดียวมันแตกๆเลยเออมันมันแตกแล้วแหละเขาไม่ไม่ไม่สนใจเราแล้วคือเขาจะไปให้ได้
มันเพลงไปเลยอ่ะ ถ้ามันหลดตุ๊บลงทรายมันยังโอเคใช่ไหมแต่นี่มันหลดตุ๊บลงเห็นน่ะ
ใช่หรือถ้าแตกเป็นสองชิ้นเรายังแปะได้อันนี้มันแบบ
เออ เฮ้ยมันแปะไม่ได้ไม่มีแก้วที่ไหนมันแปะได้อย่างนี้
ไม่ก็มันแปะไม่ได้แต่เรายังอยู่ด้วยกันได้ไงเข้าใจแบบคือมันมันมันแบบยังคบได้อะ
ถ้าแก้วร้าวแล้วยังไงมันก็ไม่ไปกันได้สวยอ่ะ
ถึงได้บอกว่ามันสุดยอดก็นั่งเสียใจจนถึงทุกวันนี้แต่ว่าไม่ได้เสียใจแบบว่าชีวิตมีความสุขเสียความว่า
ถ้าร้าวแล้วอ่ะ
ทำไมวันนั้นเราไม่ทำให้ดีที่สุด ทำไมพี่ถึงบอกว่าถ้าจะหย่าต้องคิดให้ดี
ก็นี่ไงถ้า ถ้ามันไม่มีประสบการณ์เราจะไม่มีคำว่าเฮ้ยทำไม
ช่วง
เออ
ประสบการณ์มันมีน้อยคนอื่นอย่ามีเลย <laughs> อย่าไปให้เขามีอย่าอย่าอย่ามีแบบนี้ moment แบบนี้มันไม่ใช่ moment ที่ดีๆอืม
จริงนะคะจริงนะคะคิดทบทวนดีๆก่อนที่เราจะเอ่อทำอะไรก็ตามนะคะอย่าบุ่มบ่ามเป็นเด็ดขาดนี่คือวัยรุ่นใจร้อนนะคะทุกคนถือไว้เป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ค่อยดีจักเท่าไหร่แต่ว่าประสบการณ์พี่เขาดีนะคะประสบการณ์ตัวนี้มันทำให้เรารู้ว่าเราต้องเตือนสติตอนไหนเราต้องเอ่อ ยับยั้งชั่งใจช่วงเวลาไหน แล้วก็อาการที่เราจะ ชงขึ้นชงลงเอาพูดตรงๆว่ามันเป็นอาการผะอืดผะอมในในการที่เราจะมาต่อปากต่อกรรมกันน่ะ
อืมฮึ
ถ้าเราเป็นคนที่สามารถลงให้เขาได้ก็ลงไป ไม่ต้องไปรีบร้อนไม่ต้องไปต่อปากต่อคำกับเขาเยอะมันจะเป็นการดีที่สุดนะคะในช่วงระยะเวลาที่คุยกันเนี่ยพูดตรงๆว่ารู้จักกันมานานแต่ไม่เคยได้ยินอย่างนี้มาก่อนนะคะวันนี้คือระเบิดตูมจริงๆนะคะระเบิดลูกเบลเลอร์เลยลงหลังคาบ้านสาวสว่างแต่ก็ดีนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการแชร์ปัญหา
จบแล้วอะไรอะไรเงี้ย
ตอนหืมยังมีต่ออีกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้จบเรื่องร้ายๆเดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆมา
อ๋อ เอ อ เขาเรียกว่าร้ายไปนะ
อยากเล่าตอนที่เจอแฟนใหม่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาบอก
อันเนี้ยสนุก
เขาเรียกว่าร้ายไปนะคะแต่ว่าสิ่งที่ดีๆมันก็เริ่มก่อตัวอ่ะ
เอามันต้องมีมั่งสิ
เนี่ย เนี่ยเขายังมีอีกนะคะทุกคนเพชรแล้วก็มาหวานสวีทแบบ
ชีวิตจะเร็วชีวิตจะเลวร้ายต่อไปไม่มีมันต้องมีเป็นช่วง
เออ
moment ดีบ้าง
มันมีโมเมนต์แค่กระดูกแล้วเลย โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัว
ลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ